กำลังเดินทางแม่พุด
สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปปิดท้ายของการมา สปป.ลาวในครั้งนี้ครับ
โนโน่ไปส่ง
ซึ่งวันนี้ก็กำลังจะเดินทางจาก
ที่คิวรถซำเหนือ
ไปเวียงจันทน์ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งไทยนะครับ
เอากอดแม่พุดดิ กอดยาย กอดยายดิ คุณยายมาส่ง เดี๋ยวโนโน่มาหาคุณยายใหม่นะครับ บอกดิ
มาหาแม่ใหม่นะ
ครับ ของฝากส่งไปซำเหนือ ให้ไปเวียง ของใหญ่ ของใหญ่ เครื่องใหญ่ นี่ครับ รถไปซำเหนือ เป็นรถนอน เตียง เตียงนอน
เอามอไซค์ขึ้นด้วย
ตอนนี้แม่พุดกับน้องตุ๊กมาส่งโนโน่กลับเวียง นี่รถไปซำเหนือ ไอ้รถไปเวียงจันทน์ นี่ รถเตียงนอนซำเหนือเวียงจันทน์ มาส่ง ถ่ายรูป โนโน่กลับก่อนนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับแม่ตุ๊กก่อน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไทยเนาะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับแม่ตุ๊กก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูมาหาแม่ใหม่นะ บอกคุณยายด้วย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูมาหายายใหม่นะครับ
มาหายายใหม่นะ
แล้วเจอกันใหม่เด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
เด้อ ขอบใจเด้อที่
ขอบใจ แวะมาหา โดย ขอบใจที่ดูแลน้องสาว
น้องสาวอีกคนนึง
น้องสาวอีกคนนึง มื้อหน้า
มื้อหน้า
ต้องไป
เจอกันอยู่ที่ไทย
คอยอยู่
คอยถ่าอยู่
คอยถ่าอยู่
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว นัดมื้อนี้ต้องมาตามด้วยตัวเอง ว่าอ้ายมาแล้วเด้อ ตัวต้องไปหาอ้ายอย่างนี้นะ เดี๋ยวบ่กล้าไปหาอ้าย เดี๋ยวอ้ายต้องไปหาก่อนเนี่ยเนาะ โดย แม่ครับ
แม่พุดมาส่ง
แม่พุดมาส่ง ขอบคุณครับ
โดย มีโอกาสมาหาแม่ใหม่
โดย
พ่อเอาโทรศัพท์หนูเอาไปด้วยไหม
เอาไปครับ โทรศัพท์หนูมาด้วย
ไม่ลืมอะไรเลย
ไม่ลืม เนี่ยคุณยายก็ คุณยายพุดมาส่งโนโน่แล้วก็กลับแล้ว อันนี้แม่ตุ๊กเขาก็มาส่ง
กลับก่อน
กลับก่อน เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงรถก็ออก ถึงเวลาออก ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ นะ แม่กลับแล้ว
บาย
บ๊ายบาย
คุณยายกลับแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยเด้อโนโน่เด้อ ไปแล้วนะ
นี่ก็ เรียกผู้โดยสารขึ้นรถแล้วเนี่ยกำลังเช็คตั๋ว ขึ้นรถไป จุดหมายปลายทางคือนครหลวงเวียงจันทน์ คนโดยสาร อันนี้เป็นรถนอน จากซำเหนือ อีก รถออกเวลา 15 นาฬิกา ก็เดินทางจาก เวียงจันทน์ไปซำเหนือนะครับ พร้อมยังโนโน่
เอาแล้ว
เดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็รอ ขึ้นรถ ตรวจตั๋ว
แม่ขึ้นรถแล้วนะมีเตียงด้วย
อ๋อมีเตียงด้วย
ดูดิมันมีผ้าด้วยนะ
โอเค ตอนหนาวค่อยห่มลูกเราไม่หนาวก็ไม่ต้องห่ม
ยังมีไฟไหม
ไม่มีไฟมันก็สว่างอยู่ไง ตอนนี้ก็ขึ้นรถ เตียงนอน เตียงนอนของ ซำเต๋อ ซำเหนือ <laughs> ซำเหนือเวียงจันทน์ เตียงนอน
เตียงนอน
พาโนโน่ขึ้นเตียงนอนครั้งแรก
ลูกเมาบ้า
เมาเลยแม่เมานิดนึง
อดเอาเด้อ
ค่าตั๋วรถ โดยสารจากซำเหนือมาเวียงจันทน์ ก็ 510,000 กีบ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 780-800 บาทแล้วแต่เรทเงิน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่บน รถนอนรถก็กำลังจะออกจาก ซำเหนือปลายทางอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ ส่วน 10,000 กีบที่เกินมาก็จะเป็นค่าประกัน สำหรับการเดินทางของผู้โดยสารในครั้งนี้ เมื่อคืนนั่งรถมาทั้งคืนตอนนี้ก็ 6:30 แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ ถึง เมืองปากซัน และรถก็จอดให้ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตากัน ที่ ปั๊มซึ่งตอนนี้ในเมืองเขาก็จะมีปั๊มจอด ให้ผู้โดยสารลงไป
เกือบจะถึงเวียงจันทน์แล้วตอนนี้รถจอดให้คนเข้าห้องน้ำ นะถ้าเข้ามาในเมืองเขาก็จะมีห้องน้ำมาจอดที่พักรถจอด ถ้าบนเขาก็จะจอด ริมทางให้คน เข้าห้องน้ำริมทางหมดเลยวันนี้ก็ กำลังจะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์พักเบรกไปในตัวแล้วก็เข้าห้องน้ำ รถ จอดก็จะมีรถมารอรับ ต่อรองราคากันเอา ตอนนี้รถจอดที่ดงโดน ที่นี่ครับคนขับเก่งมากเลยขับทั้งคืนเนี่ยคนนี้ สุดยอดเลยขับรถทั้งคืนเลย ไปแล้วนี่ก็ถึงคิว รถ สายเหนือแล้ว นี่คนขับสุดยอด ถึงแล้วครับ เวียงจันทร์ขนส่งสายเหนือ รอกระเป๋า ขับรถ จอของลงช่วย ขับทั้งคืนสุดยอด ของ นี่ฝากมาจากซำเหนือเลยมอไซค์ นี่ขนส่งสายเหนือ รถไปสายเหนือ นอกก็จะเป็นรถตู้ไปเมืองเฟืองไป วังเวียง จะเป็นรถตู้นะคิวรถตู้ ค่าตั๋วไปวังเวียงก็ 110,000 110,000 กีบ ที่ขายตั๋ว ด้านนอก ตอนนี้ก็พาโนโน่นั่งรถ3 ล้อ ไปตลาดเช้าไปขึ้นรถระหว่างประเทศ มารถถ้าไปก็จะมีรถเมล์สีเขียวแต่มันจะนานหน่อย วันนี้ก็เลยพาโนโน่นั่งรถ3 ล้อเพราะมันเร็วหน่อยไม่ต้องรอรถเมล์ ค่ารถก็คนละ50,000 กีบ ก็รอรถโดยสาร เที่ยวบ่าย 2รถโดยสารระหว่างประเทศ อันนี้ก็คือ คิวรถ โดยสาร ตลาดเช้า อันนี้ก็ รถโดยสารระหว่างประเทศกำลังออกแล้ว พาโนโน่กลับอุดรแล้ว เดินทางปลอดภัยตอนนี้ถึง กำลังออกแล้ว ตอนนี้ก็เข้าด่านฝั่งไทยเรียบร้อย เดี๋ยวเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีกัน บขส. อุดรนะครับ เดินทางกลับถึงเมืองไทยโดยสวัสดิภาพ ไปขึ้นรถกันโนโน่ ไปขึ้นเลย
ครับ ต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคลิปมาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปการเที่ยว สปป.ลาว ที่ด่านไทยลาว ณ แห่งนี้ครับ สวัสดีครับ